สิบบาทอ่ะจับไปด้วยนะคะจับไปด้วยโทรศัพท์อย่าเพิ่งเล่นลูกเอาปลอดภัยไว้ก่อน
ถามหน่อยทำไมรอเป็นสามชั่วโมงเลยอ่ะ
โอ้รอสามชั่วโมง
ใช่
เชื่อไหมว่าพี่เพิ่งออก
สามชั่วโมงนะ
อ่าเจ็ดสิบเอ็ดรอสามชั่วโมง
ใช่
ถูกต้อง โอ้ยก็ไม่รู้เหตุผล
หนึ่งเก้าหนึ่งผ่านไปสิบสองคัน
อ๋อเหรอ
ทำไมไม่แบ่งรถมามั่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งเก้าหนึ่งมาวิ่งหนึ่งห้าหกไม่ได้นะคะผิดผิดพรบขนส่งทางบก
ยืมรถไง
ยืมรถเหรอน้องเสนอไปเลยพี่ก็อยากได้รถเยอะเหมือนกัน นี่ใครนั่งมาจากนวมินทร์นั่งติดไหมคะ
คอย
ติด โอ้ยไปติดอะไรนักหนาก็ไม่รู้อ่ะ
สามชั่วโมงไปกลับไม่ถึงบ้านเลย
โอ้ยไปถึงไหนก็ไม่รู้หนูถ้าสามชั่วโมงบ้านหนูไปกลับตลาดทำกับข้าวกินได้พร้อมเลยแต่บอกตรงๆนะไม่รู้มันไม่รู้สาเหตุเหมือนกันวันนี้มารับงานบ่ายโมงสี่สิบออกบ่ายโมงสี่สิบเนี่ยเพิ่งมาหาน้องเนี่ยไปเที่ยงสี่สิบพูดผิด ดูไปเที่ยวได้เลย
ถ้าถ้าขามาก็นั่ง
ใช่
อืม
ดูหนังจบเลยเรื่องไง
เออตาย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  อ่ะขอบคุณค่ะมีไหมคะขึ้นใหม่จับไว้ด้วยจับไว้ด้วยเสื้อเหลืองจับสิคะลูกจับจับจับ